ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาได้มีการแข่งขัน อีสปอร์ตเกม rov ซึ่งทีมที่ได้แชมป์ก็คือทีม ATHRON Esports ได้กวาดทั้งเงินรางวัลและแฟนคลับไปจำนวนมาก วันนี้เราจึงจะพามาดู ห้า วิธีสู่การเป็นนักกีฬาอีสปอร์ต หนึ่ง ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จในอีสปอร์ตมาจากการฝึกฝนอย่างหนักและต่อเนื่อง คุณควรกำหนดเวลาฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทักษะของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นทุกวัน สอง ศึกษาเทคนิคและกลยุทธ์ นอกเหนือจากการฝึกฝนแล้ว คุณยังต้องศึกษาเทคนิคและกลยุทธ์ต่างๆ จากผู้เล่นที่มีประสบการณ์และจากการแข่งขันระดับสูง เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้และปรับใช้กับสไตล์การเล่นของตัวเอง สาม รักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจให้ดี นักกีฬาอีสปอร์ตต้องใช้เวลานั่งทำการแข่งขันเป็นเวลานาน ดังนั้นการรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง รวมถึงสุขภาพจิตใจให้สดชื่น เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณสามารถทำการแข่งขันได้ดีที่สุด สี่ เข้าร่วมการแข่งขัน การเข้าร่วมการแข่งขันอีสปอร์ตจะช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์การเล่นในสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียด และได้เรียนรู้จากผู้เล่นคนอื่น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทักษะของคุณ ห้า สร้างเครือข่ายและทีมที่ดี การมีเพื่อนร่วมทีมดีทำให้มีชัยไปกว่าครึ่ง การเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยความมุ่งมั่น การฝึกฝน และการมีวินัยจะสามารถทำให้บรรลุเป้าหมายได้